ชานเมืองมิถิลา เรียกขานเดียนว่า แม่แก้วสาวสวยเหมือนม้า ตากับ ได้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 
พี่ เชื่อใจพี่เถอะเชื่อใจพี่พี่เป็นได้ที่เบ็ด
อ่ะดูเลยนะ
เออ เจ้าดอกพี่ก็เป็นได้
ข้าเจ้ามีนามว่าบัวคำ ข้าเจ้ามีนามว่าบัวคำ เกิดมาลำพังในดอกบัว ได้พ่อฤาษีชุบเลี้ยงตัว งามดังดอกบัวกลางพงไพรริมฝีปากแดงแก้มชมพู ผิวพรรณผุดผ่องเป็นอย่างใหญ่ ผมก้าวราวว่าชัดดอกไม้ งามเยี่ยงได้เยี่ยง
จะกินกินไม่ได้ไง
Suavemente yo muevo el cuerpo, así tienes que hacerlo slow con el dembow, al son del flow, arriba, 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 otra.
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอี
อีเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเลยอีเมลอนเมลอนเลยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเลยอีเมลอนเมลอนเลย
ไอ้แม่โทษทีเดี๋ยวนู่นไปกิน
ตายสั้นแล้วรอดตายสั้นแล้วรอดต้องจะไม่กอดกับใครก็เชิญไปไปเลยไปไปเลยไปแค่รอไปเลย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 
ว่าไม่ได้เลย ยอดรัก มึงแต่งตัวอะไรนอนเนี่ย เฮ้ย มึงทำอะไรปากจิกปากจิกคอเนี่ย
แม่มันพูดอะไรกับหนูอ่ะ มันด่าอะไรหนู
ก็ไม่รู้สินะ
หมดหรือยัง
Thank you.
ไปอยู่นู่นก่อนไป
ใช่จริงเลย ฟ้องเลยพี่กูเดี๋ยวมึงโดนอ่ะ
เดี๋ยวนะจริงอะนะ เฮ้ย มึงอะไรกันเนี่ยเฮ้ยอย่าก่อน
พี่มันตาแข็งใส่หนูอ่ะ
โอ้โหใช้กับตา มึงเฉยๆเฉยๆก่อนเฉยๆก่อน
มองหนูด้วย
น้องแป๊ะจ๋า
เอาทัดหู
แต่ว่า
ชันขา
ว่าไงจ๊ะน้องแป๊ะ
แป๊ะก็จะไม่โกรธพี่ เพราะว่าพี่กับแป๊ะเนี่ย เราจะต้องได้ใช้กระเป๋าเงินเดียวกัน
ใช่
เพราะว่าเราจะต้องแต่งงานด้วยกันใช่ไหมคะ ปัท้าต่อยท้าตีแต่ที่มาวัน
ทำไม
กูไม่สบาย
หนึ่งในร้อยเธอคือดวงดาวที่คอย